คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
เรียนคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้วยกระทรวงมหาดไทย ได้จัดทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวาระทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบ สามสิบหก พรรษา ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยน้อมนำแนวพระราชดำริเรื่องหมู่บ้านยั่งยืนของพระองค์มาดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง คณะกรรมการชุมชน เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนร่วมกับเจ็ดภาคีเครือข่าย ได้แก่ภาครัฐ ภาคศาสนา ภาควิชาการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคสื่อสารมวลชน และภาคประชาชน บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อให้หมู่บ้านยั่งยืนเกิดผลเป็นรูปธรรม ชุมชนบ้านทับใหญ่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่จะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน โดยมีนายปฐมพงษ์พรหมอ่อนผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้านช่วยขับเคลื่อน ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง มีครัวเรือนอาศัยอยู่ในพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา เลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพ ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นชุมชนที่มีที่นาติดกับแม่น้ำมูล และมีแนวเขตติดกับจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีน้ำมูลกั้น พื้นที่ส่วนใหญ่ของชุมชนเต็มไปด้วยทุ่งนาที่ปลูกข้าวเป็นประจำทุกปี หลังฤดูเก็บเกี่ยวก็จะมีการทำนาปรัง และปลูกพืชผักต่างๆ เพื่อก่อให้เกิดรายได้ ที่อยู่อาศัยของคนในพื้นที่หมู่บ้าน มีไฟฟ้าใช้ทุกหลังคาเรือน เข้าถึงน้ำประปาส่วนภูมิภาค และใช้น้ำบาดาลเป็นบางส่วน มีบ้านเรือนที่ถูกสุขลักษณะ มีห้องน้ำห้องส้วมทุกครัวเรือน มีการพัฒนาทำความสะอาด ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย มีการคัดแยกขยะครัวเรือน และสามารถจำหน่ายเพื่อก่อให้เกิดรายได้ ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นชุมชนที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี อยู่แบบระบบพี่น้อง ช่วยเหลือแบ่งปัน มีจิตอาสาในการทำงานร่วมกัน มีกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคี มีกีฬาสร้างความสัมพันธ์ภายในหมู่บ้าน เพื่อก่อให้เกิดการพบปะพูดคุยอยู่เป็นประจำ ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีการปฏิบัติศาสนกิจ ประเพณีและวัฒนธรรมอยู่เป็นประจำ โดยมีพระอธิการวิษณุสิริจันโท เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีสว่างบ้านทับใหญ่ เป็นผู้นำทางศาสนา มีการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา มีงานสงกรานต์ งานฟังเทศน์มหาชาติ งานบุญกฐินสามัคคี และยังมีกิจกรรมต่างๆ เช่นการแข่งเรือหาปลา การประกวดนางนพมาศเพื่อก่อให้เกิดความสามัคคีในชุมชน ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นชุมชนที่มีความระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมาก เนื่องด้วยเป็นชุมชนที่เป็นทางผ่านของหลายตำบลหมู่บ้าน และเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัด จึงได้มีการตั้งด่านชุมชนอยู่เป็นประจำในช่วงของเทศกาล โดยทำร่วมกันทั้งผู้นำชุมชน คณะกรรมการหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่อปพร อสม เพื่อก่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ชุมชนบ้านทับใหญ่เป็นชุมชนเกษตรกรรมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยมีการปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก และเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพรอง แต่เนื่องด้วยเป็นชุมชนที่ติดกับแม่น้ำมูล จึงมักพบปัญหาน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวบ้านหาแนวทาง พึ่งพาตนเองเพื่อสร้างรายได้ทดแทน เช่นการทำนาปรัง ปลูกพืชผักต่างๆ เลี้ยงสัตว์ การเพาะเห็ด และยังมีแหล่งน้ำเพื่อหาปลาเพื่อเป็นอาหารและสร้างรายได้ และยังมีกลุ่มสตรีทอผ้าไหม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน พืชผักปลอดภัยทับใหญ่หมู่หนึ่ง กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา โดยมีท่านเกษตรอำเภอ เกษตรตำบล คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน จนได้รับรางวัลระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และยังได้เข้าร่วมงานชุมนุมยุวเกษตรกร ระดับประเทศในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ซึ่งทั้งหมดเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน และในโอกาสนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนระดับอำเภอ เป็นอย่างสูง ที่ให้ความอนุเคราะห์มอบกล้าไม้เมล็ดพันธุ์ผัก ให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมาย สามสิบ ครัวเรือน เพื่อได้ดำเนินการเพาะปลูกและแบ่งปันเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และยังเดินทางมาให้ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องชุมชนบ้านทับใหญ่ ขอขอบคุณครับ
จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี